สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว Mercedes-Benz Ponton หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดี นะคะ สภาพเดิมๆค่ะ รถคันนี้จะปล่อยในราคา สามแสน บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสภาพภายนอกของรถก่อน นี่คือสภาพภายนอกของเจ้าเบนซ์คันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะก็อายุประมาณ หกสิบ ปีค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ รถยังไม่ได้ล้างค่ะ แต่ว่ารถคันนี้ไม่ได้จอดปลูกผักปลูกสะระแหน่นะคะ วิ่งใช้งานตามปกติค่ะ เดี๋ยวพาวนรอบรถหนึ่งรอบนะคะ นี่ นี่คือล้อนะคะ เป็นฝาครอบก็ยังเป็นเบนซ์อยู่นะคะ รถคันนี้ไม่ได้ดมแก๊สนะคะ ใช้เติมน้ำมันค่ะ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า หรือจะเบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้า กินได้หมดค่ะ นี่คือสภาพภายนอกนะคะ ของเบนซ์คันนี้ปอนต้อน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดี นะคะ ก็สาเหตุที่ขายนะคะ เพราะว่าหนูถังแตกค่ะ ไม่มีเงิน ต่อไปมาดูห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เบนซ์ฟอนตอน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดี นะคะ อันนี้คือภายในห้องเครื่องนะคะ รถคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ ขุมพลังนะคะ ก็ไม่ไม่ใช่เครื่องยนต์เดิมนะคะ อันนี้เป็นเครื่อง เอส อาร์ ของนิสสันนะคะ เบนซิน สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ ประกบคู่กับเกียร์ธรรมดาค่ะให้ดูสภาพห้องเครื่องกันใกล้ๆนะคะ รถใช้งานจริงค่ะ วิ่งปกติค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเจ้า เอส อาร์ นิสสันคำรามกันนะคะ ตอนนี้ เอส อาร์ ตัวนี้นะคะ สิงสถิตอยู่ในเบนซ์นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดี นะคะ รถคันนี้ก็อายุ หกสิบ ปีแล้วค่ะ นี่นะ ขณะนี้เครื่องติดแล้วนะคะค่ะ รถคันนี้ทะเบียนไม่ขาดนะคะ ต่อไปเดี๋ยวหนูจะพาไปชมข้างในรถนะคะ อ่า ภายภายในรถนะคะ เป็นสีโทนดำแดงค่ะ เดี๋ยวเข้ามาในรถกันดีกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูเบาะกันค่ะ เบาะเป็นลายเสือนะคะ นี่คือสั่ง สั่งตัดใหม่ทั้งคันค่ะ ก็เป็นคนชอบสีแดงนะคะ เดี๋ยวให้ดูแผงหลังคาด้านบนนะคะ ก็นี่นะคะหุ้มใหม่หมด ทั้งคันนะคะ เป็นโทนดำแดงเบาะเนียบมากค่ะ ไม่ไม่มีขาดใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ นี่คือตัวเบาะนะคะ งานเนี้ยค่ะ ไม่ได้ขาด ส่วนแผงแดชบอร์ดนะคะ ก็พยายามทำคืนรูปของเดิมมากที่สุดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยไทยประดิษฐ์เลยค่ะ นั่งทำเองกับพ่อสองคนนะคะ มาดูแผงคอนโซลกันบ้างนะคะ ก็จะมีสวิตช์เปิดแอร์นะคะ มาตรวัดความร้อน เกจวัดน้ำมันนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ